สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคนที่คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ อันนี้ เป็นทิวลิปนะคะทุกคน คือวันซื้อทิวลิปมา แล้วก็ อากาศมัน <laughs> อากาศมันแบบเน่าๆนะทุกคน คือ อาทิตย์ก่อนนี่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง องศานะ สองวัน แล้วก็ มาหิมะตกอีกติดต่อกันสองวัน มันก็เลยไม่ได้เอาไปปลูกนะทุกคน กะว่าอาทิตย์นี้ถ้าอากาศอุ่นขึ้นวันจะเอาไปปลูก แต่ว่าอันนี้มันหักมันก็เลยตัด อืม น่าเสียดายมาก สวยเนาะ สีมันสวยดีอะทุกคน ก็เลยเอามา อ่า เข้ากล้องซะหน่อยเนาะ เป็นเขาเรียกอะไรทุกคนมีชีวิตชีวา ไม่ใช่เห็นแต่สีขาวหิมะตกทั้งปี <laughs> เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ ที่รับชมคลิปขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน วันนี้วันจะมาในเรื่องประกันสังคมนะคะ ข่าวตอนนี้ก็เยอะแยะแต่แค่ไก่ปิ้งเลยนะทุกคน แต่ว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Green Card หรือการ อพยพคนในประเทศคนออกนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะคะ เขาเข้มงวดนะคะ แต่เราก็มาในเรื่องนี้ดีกว่านะคะ ประกันสังคม มีข่าวเรื่องประกันสังคมเกี่ยวกับการเพิ่มเงินประกันสังคม หกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง จริงๆ โคล่าเนี่ยเขาจะประกาศทุกๆวันที่ สิบ ตุลาของทุกๆปี อันนี้เราก็จะทราบกันนะคะ แต่ข่าวอันนี้ออกมาได้ยังไงสงสัยจะแบบว่าเข้าใจผิดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาว่าอย่างไงเขาอธิบายเรื่องค่าครองชีพหรือที่รู้จักกันในสหรัฐ ในชื่อของโคล่านะคะ เป็นที่ต้องการของพลเมืองจำนวนมากที่เขาบอกว่าที่ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ด้วยความยากจน ซึ่งต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาล แล้วก็โปรแกรมช่วยเหลือเพื่อดำรงชีวิต รวมถึงทรัพยากรจากสำนักงานประกันสังคมจริงๆ ไม่ใช่นะวันว่า <laughs> เงินเกษียณก็คือเงินของเราที่เขาตัดเข้าประกันสังคมอะเนาะ ก็จะเป็นเงินเกษียณของเรา มันไม่ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะวันว่าเนาะ ก็เป็นเงินที่เขาตัดจาก paycheck ของเราไปแต่ละ paycheck กันนะคะ <coughs> อันนี้เขาพูดเกินไปอะ ในเนื้อหาข่าวอันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็สมควรจะได้นะ เพราะว่าเขาตัด ไปแล้วทุกๆ paycheck อะ มันก็สมควรที่คนที่จะเกษียณอายุเวลาของเงินเกษียณน่ะ เขาจะได้รับเงินตรงนั้นกลับมานะคะ เขาบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยจะเอื้อประโยชน์ต่อ ประชากรเสมอนะไม่ใช่ขัดขวาง อย่างไรก็ตามมีความแตกต่างบางประการที่ต้องทำความเข้าใจเพื่อให้เข้าใจนะคะว่าตัวบ่งชี้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยทำงานยังไง การปรับค่าครองชีพของโคล่าเนี่ยออกแบบมา เพื่อช่วยให้ ประชาชนรักษาอำนาจซื้อของตนไว้ได้ ในขณะที่ต้นทุนสินค้าและบริการที่จำเป็นเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะโคล่าเขาประกาศจริงๆก็วันที่ สิบ ตุลาของทุกๆปี แต่ว่าเขาก็จะมีการคาดการณ์แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะว่า จะประมาณไหนในปีหน้านะคะ ซึ่งปีปีนี้ก็อยู่ที่ สองจุดห้า แล้วเนาะที่เรารับรับกันณปัจจุบันเนี่ยนะคะ ข้อมูลที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เขาก็มีการบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรายงานอย่างถูกต้องนะคะว่าตัวบ่งชี้นี้จะเคลื่อนไหวอย่างไรในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือในปีนี้ เนื่องจากการเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินประกันสังคม และการปรับโคล่าสำหรับปีนี้ทำให้คนนะคะมีความคิดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นคงที่ที่ หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดนะคะการเพิ่มขึ้นของผลประโยชน์ดังกล่าวนะคะส่งผลให้ผู้เกษียณอายุเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มขึ้น เฉลี่ยนะคะเดือนละ สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งผู้เกษียณอายุเหล่านี้เนี่ยจะต้องเผชิญกับการเพิ่มขึ้นของเบี้ยประกัน Medicare ดังนั้นนะคะการปรับเงินจึงช่วยชดเชยได้เท่านั้นและไม่ได้หมายถึงการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผู้เกษียณอายุจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบแล้วก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพทางการเงินนะคะของตนเองเป็นอันดับแรกโดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยอื่นๆนะคะไม่ต้องพูดถึงข่าวลือที่พยายามสร้างความตื่นเต้นด้วยข่าวที่เข้าใจผิด การปรับเปลี่ยนนี้นะคะทำให้แน่ใจนะคะว่าสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับอย่างเช่น ssi นะคะแล้วก็ เอส เอส ดี ไอ และก็สิทธิประโยชน์ของ ทหารผ่านศึกนะคะ va เนี่ยจะยังคงตามทันอัตราเงินเฟ้อนะคะตามตัวเลขแล้วนะคะข้อมูลของ ssa นะคะระบุว่าเงินประกันสังคมเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อเดือน ส่งผลให้เงินเพิ่มขึ้นปีละนะคะประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐและแม้ว่าผู้รับผลประโยชน์บางรายที่ได้รับเงินมากกว่าค่าเฉลี่ยอาจได้รับเงินเพิ่มขึ้นมากกว่า หกร้อย ดอลลาร์ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่รายได้เพิ่มเติมทั้งหมดเนี่ยจะน้อยกว่าจำนวนนี้นะคะแล้วแต่ฐานเงินเดือนของเรานะคะจริงๆมันไม่ได้ว่าขึ้นหกร้อยเหรียญดอลลาร์ต่อเดือนนะทุกคนก็คือ อย่าง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเพิ่มขึ้นปีนี้นะคะก็คิดโดยเฉลี่ยต่อเดือนก็คือประมาณสี่สิบเจ็ดดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ถ้าคิดเป็นปีน่ะห้าร้อยหกสิบสี่ดอลลาร์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่เพิ่มขึ้นห้าสิบเหรียญต่อเดือนเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณหกร้อยนะคะอันนี้บางข่าวเนี่ยเขาไปลงแบบว่า ทำให้เข้าใจผิดนะคะว่าการเพิ่มขึ้นของเงินประกันสังคมหกร้อยเหรียญเนี่ยเป็นเป็นเดือนอ่ะไม่ใช่นะคะทุกคนเป็นปีนะคะเพราะว่าอย่างอย่างที่วันบอกอ่ะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณถ้าคนที่ ฐานเงินเดือนสูงหน่อยนะคะที่รับเงินเกษียณน่ะก็จะเพิ่มประมาณห้าสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะต่อเดือนแต่ว่าคนที่เรทไม่ไม่ได้ถึงนั้นก็จะประมาณสี่สิบเจ็ดดอลลาร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ดอลลาร์ต่อปีนะคะ แต่ถ้าห้าสิบเนี่ยคูณสิบสองไปก็หกร้อยต่อปีนะคะไม่ใช่ต่อเดือนนะทุกคนซึ่งบางข่าวเขาลงไปเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงก็คือต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของประกันสังคมเกี่ยวกับการเพิ่มเงินนะคะ ทีนี้มาในเรื่องของที่เราอัปเดตกันเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะคะ จะมาแยกให้ทุกคนเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงกับกฎการยืนยันตัวตนใหม่ของประกันสังคมนะคะสำนักงานประกันสังคมนะคะ ssa ได้กับคำตัดสินอันนี้วังก็ลงคลิปแล้วนะคะที่ถกเถียงกันมากที่สุดแห่งปีเลยนะคะในเรื่องนี้การยกเลิกบริการโทรศัพท์สำหรับการยืนยันตัวตนแล้วก็การจัดการผลประโยชน์ สิ่งที่ในตอนแรกถูกนำเสนอเป็นการปรับโครงสร้างโดยมุ่งเน้นที่บริการดิจิทัลนะคะอย่างสมบูรณ์ได้หยุดลงหลังจากคลื่นของการวิพากษ์วิจารณ์และแรงกดดันจากสาธารณชนนะคะแล้วอะไรที่เปลี่ยนไปจริงๆและก็อะไรที่ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์การยืนยันตัวตนใหม่ เราจะมาแยกดูนะคะว่าเป็นอะไรมากนะคะอันนี้เพิ่มเติมให้นะคะสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงก็จะมีเดิมทีเขาบอกว่าเริ่มวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ย ssa เนี่ยจะกำหนดให้ประชาชนนะคะมาด้วยตนเองหรือใช้ portal ออนไลน์เพื่อกรอกเอกสารสำคัญก็อย่างเช่นนะคะการตรวจสอบผลประโยชน์ การอัปเดตบัญชีการเชื่อมโยง Medicare การเรียกร้องแล้วก็การอุทธรณ์อะไรต่างๆนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้จะจำกัดตัวเลือกโทรศัพท์นะคะซึ่งเป็นช่องทางสำคัญสำหรับผู้คนหลายล้านคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้อยู่อาศัยในชนบทแล้วก็ผู้พิการนะคะเขาก็มีการพูดถึงว่าทำไมการตัดสินใจถึงกลับไปกลับมานะคะก็แรงกดดันนะทุกคนมันเกิดขึ้นทันทีที่เขามีประกาศออกมานะคะสมาชิกสภานิติบัญญัติกลุ่มสิทธิพลเมืองและก็สมาคมต่างๆอย่างเช่น เอ เอ อาร์ พี นะได้เตือนเกี่ยวกับผลกระทบด้านลบของมาตรการดังกล่าวนะคะ ssa เนี่ยตอบกลับเมื่อวันพุธที่เก้าเมษายนประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าบริการโทรศัพท์เนี่ยยังคงใช้งานได้สำหรับโปรแกรมหลักทั้งหมดนะคะอย่างเช่น การเกษียณอายุนะคะ มีทั้งผู้รอดชีวิตแล้วก็ผลประโยชน์เสริมนะคะ เอส เอส ดี ไอ ความพิการนะคะ Medicare รายได้เสริม ssi นะคะ ซึ่งโทรศัพท์ยังคงเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับ สาธารณชนนะคะ อันนี้ ssa กล่าว ในขณะที่โทรศัพท์ยังคงอยู่นะคะ การปฏิรูปอื่นๆที่ผลักดันโดยสำนักงานประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือโดสเนี่ย ซึ่งนำโดยอีลอน มัสก์เนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการปิดสำนักงานนะคะ แล้วก็จะมีการคาดการณ์ว่าจะลดงาน ssa เนี่ย เจ็ดพัน ตำแหน่งในปีนี้ การจัดสรรทรัพยากรใหม่ไปยังช่องทางดิจิทัลนะคะ ซึ่งมาตรการเหล่านี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวาระการลดการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางที่กว้างขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับข้อเสนอจากรักษาการกรรมาธิการลีดูเด็ก แล้วก็ฝ่ายบริหารของทรัมป์ ในส่วนของแนนซี่ ลีมอนนะคะ รองประธานบริหารของ เอ เอ อาร์ พี เนี่ยกล่าวว่าการกำจัดโทรศัพท์เนี่ยจะทำให้เกิดการรอคอยที่ยาวนาน แล้วก็ช่องว่างในการให้บริการ ssa นะคะแนะนำให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์ต่อไปตามปกติ ณ วันที่ สิบสี่ เมษายน ในขณะที่ยังคงปรับปรุงเครื่องมือดิจิทัลต่อไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปด้วยตัวเอง และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่จะยังคงสามารถรับได้โดยไม่ต้องมีอุปสรรคทางเทคโนโลยีหรือการเดินทางนะคะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่า จะมีการร้องขอการนำเสนอด้วยตนเองเมื่อ ssa ตัดสินว่าเคสนั้นน่าสงสัย ก็หมายความว่าเวลาอย่างที่วันบอกคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดมีคนโทรเข้าไป เหมือนอ้างเป็นตัวเราอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าทางประกันสังคมเขามีข้อสงสัยหรือเครื่องมือเขาตรวจสอบว่าเคสนี้น่าจะเป็นเคสที่น่าสงสัย เขาก็จะให้ไปรายงานตัวนะคะว่า จริงหรือเปล่าเป็น เป็นโจรกรรมหรือว่าตัวตนจริงๆของเราอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของประกันสังคมนะคะ ซึ่งก็เล็กๆน้อยๆอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ